ความรู้สึกความรักชาติของคนไทยเนี่ยไม่ได้เกิดจากความไร้เหตุผล มันเป็นที่มาที่ไปที่ถูกสั่งสมกันมานาน คนไทยรักษาชาติ รักษาแผ่นดิน เป็นปึกแผ่นมั่นคงมาได้ด้วยสติปัญญา และด้วยคุณความดี อิสรภาพ เสรีภาพ ความร่มเย็นเป็นสุข ตลอดจนความเจริญทุกอย่างที่มีอยู่บัดนี้ เราทั้งหลายในปัจจุบันจึงต้องถือเป็นหน้าที่รับผิดชอบอย่างสำคัญ อันที่จะรักษาคุณความดี พร้อมทั้งจิตใจที่เป็นไทยไว้ให้มั่นคงตลอดไป พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า ในการเสด็จออกมหาสมาคม ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ เราอาจจะมีวิกฤตของประเทศชาติที่ว่าความไม่มั่นคงต่างๆในเรื่องของเขตแดน ผมคิดว่าความเป็นชาติไทยหรือคำว่าเป็นคนไทยหรือแผ่นดินไทยเนี่ยเราไม่ได้พูดกันขึ้นมาได้ง่ายๆ สิ่งเหล่านี้ได้ถูกสั่งสมมานานตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นไทยเสียอีก ความรู้สึกรักชาติหวงแหนในประเทศชาติ ไม่ใช่คลั่งชาติ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นโดยความเขลาปัญญา เราเป็นประเทศที่โดยภาพรวมแล้วมีทั้งศีลธรรมความดี ความงดงามทางจิตใจ ความรักความสามัคคีของคนไทย ถึงแม้ว่าจะมีวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจ สงคราม หรือที่บางทีเราก็ขัดแย้งกัน แต่โดยภาพรวมแล้วเรายังอยู่ดีกินดีอยู่ และก็ไม่ได้ถดถอย เหมือนบางประเทศที่ประวัติศาสตร์ไม่ได้เหมือนพวกเรา เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยที่ทำไมเราถึงรู้สึกกับคำว่าชาติไทยหรือแผ่นดินไทยได้แตกต่าง ความรู้สึกความรักชาติของคนไทยเนี่ยไม่ได้เกิดจากความไร้เหตุผล จากพระราชดำรัสนี้ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ พระองค์ท่านก็ทรงที่จะอยากให้คนไทยนั้นได้หวงแหนและรักษาแผ่นดินไทยเอาไว้ เพราะว่าเราไม่ได้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมาด้วยความฟลุกนะครับ หรือความโชคดีเพียงอย่างเดียว เราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมาด้วยความรักชาติ ความสามัคคีในชาติ บรรพบุรุษไม่ได้เสียสละเพื่อตัวเองนะครับ การที่จะเสียสละทั้งหยาดเหงื่อแรงงานสติปัญญา หรือแม้แต่กระทั่งชีวิต ไม่ได้เสียสละมาเพื่อให้ตัวของคนเหล่านั้นได้อยู่ดีกินดี แต่เป็นการเสียสละเพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานมาจนถึงปัจจุบันนี้ เราในปัจจุบันนี้เราจะดำรงชีวิตต่อไปเพื่อลูกหลานในอนาคตอย่างไร ก็เป็นหน้าที่ของคนในปัจจุบันนี้ต้องช่วยเหลือกันดูแลประเทศนี้ ดูแลความเป็นไทย ดูแลวัฒนธรรม ธรรมเนียม ศีลธรรมความดีงามของคนไทยที่มีมาแต่ไหนแต่ไรให้สืบเนื่องต่อไป รวมถึงแผ่นดินไทยในทุกพื้นที่ที่เราดำรงไว้นะครับ ซึ่งเป็นความรักชาติไม่ได้เป็นความคลั่งชาติเลยครับ
เพื่อให้ผลงานและคลิปของพวกเราเกิดประโยชน์สูงสุด ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ มูลนิธิสานต่อที่พ่อทำ ขอเชิญทุกท่านร่วมสนับสนุนโครงการ Street Art King Bhumibol และกิจกรรมอื่น ๆ ได้ทาง ไลน์ Official at Follow Royal Father ขอบคุณครับ